สวัสดีจ้า กลับมาพ้อกับช่องยายกุ้งชวนกินอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ยายกุ้งสิพามาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นซาวเนาะพี่น้อง เมนูง่ายๆสูตรอุบลเนาะพี่น้องเนาะ วัตถุดิบก็มีน้ำเปล่าพี่น้องยายก็สิใส่ประมาณลิตรหนึ่ง แล้วก็น้ำตาลพริกป่นผงชูรส กะปิ อันนี้น้ำปลาร้าพี่น้อง ก่อนสิลงมือเฮ็ดเนาะยายก็อยากฝากให้กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ยายในเด้อจ้าเพื่อสิเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไป เดี๋ยวเรามาลงมือเฮ็ดกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ เติมน้ำลงไป ยายสิใส่น้ำประมาณลิตรหนึ่งพี่น้อง ใส่ไฟอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไฟกลางๆนะพี่น้องบ่ต้องไฟแห้งหลาย ขั้นตอนแรกนี่ยายสิใส่กะปิลงไปก่อนเนาะพี่น้องน้ำกำลังร้อน กะปิยายก็ใส่2ช้อนพี่น้อง กะปิหยังก็ได้พี่น้อง ใส่กะปิลงไป คนให้มันละลายน้ำพี่น้อง มายายก็สิใส่น้ำตาลเนาะพี่น้อง มื้อนี้ยายใส่น้ำตาล บักพร้าวเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เขาบ่มีน้ำตาลบักพร้าวเขาใส่น้ำตาลปี๊บน้ำตาลปึกหรือว่าน้ำตาลทรายก็ได้พี่น้อง แต่มื้อนี้ยายใส่น้ำตาลบักพร้าวพี่น้อง ไอ้พวกเครื่องปรุงพวกนี้บ่ได้ฟิกเนาะพี่น้องยายก็ใส่ประมาณช้อนหนึ่งแต่ว่าผู้ใดมักหวานก็เติมได้พี่น้อง ขั้นตอนต่อมาก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปเนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำปลาร้าลงไป อันนี้ ยาย ใส่ประมาณทัพพีหนึ่งพี่น้อง แต่เครื่องปรุงพวกนี้บ่ได้ฟรีพี่น้องไผมักนัวมักเค็มมักหวานเติมได้ตลอดพี่น้อง ขั้นตอนต่อมาก็ใส่ผงชูรสยายใส่บ่หลายดอกยายใส่ประมาณ บ่ถึงเครื่องซ้อนจ้าดอกพี่น้องไผบ่กินได้ก็ดีพี่น้อง ผงชูรสไผบ่กินได้ก็ดี ซ้อนฟองอีกออกนิดนึงพี่น้องมันเป็นฟอง เป็นฟองก็บ่เป็นหยังหรอกพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายพริกป่นพี่น้อง อันนี้ก็แล้วแต่ไผมักเผ็ดมัก บ่เผ็ดก็ใส่ตามใจชอบเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ยายก็ใส่บ่หลายเพื่อ มีคนกินแบบบ่เผ็ด แล้วแล้วพี่น้อง ออกมาก็เป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวยายซิมรสชาติก่อน แซ่บแล้วพี่น้อง ปิดแก๊สได้เลย มื้อนี้ก็พอแค่นี้ก็เนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยเด้อจ้า เพื่อสิเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไป สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า